เอ้าเจ้ามีความรู้เรื่องเรื่องแอร์บ่ ฮะ มีความรู้เรื่องแอร์บ่เจ้าหมู่พวกเลยเฮ็ดแอร์บ่
บ่ครับ เรื่องแอร์บ่รู้เลย
เป็นแนวไหนแอร์มันขึ้น คือเบิดมันคือน้ำยาเบิดไว้เครื่องมันคือจังได
แอร์น้ำยามันเบิดไวบ่
อืมน้ำยามันหัวมันซึมอยู่เนาะ
มันรั่วนั่นล่ะ มันรั่วนั่นล่ะ
มันหัวเกี่ยวมันตันอยู่บ่แนวนี่ เขาบอกเขาเจ้าคือว่ามันตัน
เออ มันตัน มันตันแล้วมันอัดแรงบัดนี้มันบ่มีทางออกมันก็เลยออกหม้องรั่วหาหาทางออกนะ มันตันต้องล้างละ ฝุ่นล่ะ
แล้วมันใส่ฝุ่นเนาะว่า
แม่นครับ
แต่ว่าหมูของทุกหมูเขาเจ้ามันก็เที่ยวอยู่ว่ะแกหมูเขาเจ้าว่ะ เที่ยวเที่ยวข้าวเดียวข้าวเดียวนะประมาณ ก็ทั้งเดือนทั้งเที่ยว
อืม
เที่ยวไปเดือนเนาะ
ฝุ่นฝุ่นมันเข้าได้ไหมเวลาปิดเนี่ยเวลาปิดประตูปิดอะไร
อันนี้ประมาณ ถ้าเปลี่ยนใหม่เพิ่นก็หมื่นกว่ามันนะบ้าน
บ่
ต้องคอมเท่านั้น
ทั้งคอมทั้งเบิดเลย
เออคันนี้เขามาติดตั้งให้นะอันนี้รวมมันเรียบร้อยหมื่นกว่า คันได้วางสามเดือนสี่เดือนใช่
อืม
คุ้มปีแรงๆ อันนี้บ่โดน เป็นแนวอะไรอยู่ เขามันตอนมันเป็นส่วนหมู่เป็นเป็นแนว
นะ
วิธีการ
วิธีการ ซ่อมแอร์ติ
ว่าแนวไหน
ผู้ใดมาเบิ่งวะ
ไปเขาไปว่ามันคือบ่อันนี้เทียมันคือเป็น Chanel